สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ Line มีอาการค้าง ช้า หน่วง แลคแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่แอป Line ปุ๊บ แล้วมาเลือกหน้าหลักครับด้านล่างซ้ายมือ เสร็จแล้วก็มาแตะที่เมนูการตั้งค่าสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองปุ๊บ ปัดขึ้น แตะที่รูปและวิดีโอปุ๊บ ในหัวข้อเปิดไฟล์คลิปอัตโนมัตินะฮะตรงนี้เราตอนนี้เปิดอยู่เราก็ปิดซะปุ๊บโอเคอันดับต่อไป เล่นวิดีโออัตโนมัติแตะเข้าไปครับปุ๊บ ให้เปลี่ยนมาเป็นไม่เล่นวิดีโออัตโนมัติเราก็เลือกเลยปุ๊บ หลังจากนั้น back กลับ แล้วมาเลือกในส่วนหัวข้อคำว่าแชทครับปุ๊บ หลังจากนั้นปัดขึ้นที่สุด มาแตะตรงลบข้อมูลปุ๊บ แล้วมาดูในหัวข้อ ข้อมูล cache นะครับก็คือตรงนี้มันเป็นข้อมูลขยะนะครับ สำหรับผมนะมีอยู่ 14.4 MB นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็จะต้องมีมากกว่าผมแน่นอนนะฮะสำหรับ Line ของผมนั้นไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับตรงนี้สามารถลบได้เลยนะครับโดยไม่ทำให้ข้อมูลหายแต่อย่างใดนะครับนะฮะลบไปเลยปุ๊บ ตอบลบ ปุ๊บ นะครับตรงนี้ในส่วนของข้อมูลแชทต่างๆจะไม่หายนะครับลบเฉพาะขยะไฟล์ขยะอย่างเดียวนะครับ แล้วมาดูในส่วนนี้นะครับข้อมูลแชททั้งหมด ตรงนี้ก็สำคัญนะครับคุณผู้ชมถ้าอยาก คุณผู้ชมอยากจะลบรูปนะครับที่อยู่ในแชททั้งหมดเลยนะครับของเพื่อนเราทั้งหมดเลยก็ลบได้เลยนะครับเช่นกันในส่วนของวิดีโอนะครับ ในส่วนของแชทเพื่อนทั้งหมดนะถ้าเกิดต้องการลบทั้งหมดก็แตะที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเกิดเราลบไปแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะกู้คืนได้นะครับคุณผู้ชมเราต้องตัดสินใจให้ดีนะครับเช่นกันนะข้อความเสียงไฟล์อะไรตรงนี้ถ้าเกิดมีก็ อยากจะลบก็ลบได้เลยนะครับโอเค ต่อไปปัดขึ้นเล็กน้อย มาแตะตรงลบข้อมูลแยกตามแชทตรงนี้แตะเข้าไปปุ๊บ ก็จะแยกตามแชทนะครับเพื่อนแต่ละคนนั่นเองนะครับของผมจะน้อยหน่อยนะครับตรงนี้เพราะว่า แชท Line ตรงนี้ผมไว้สำหรับทำคลิปนั่นเองก็จะน้อยหน่อยสมมติเราจะทำการลบข้อมูลในเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์เราก็แตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะแยกเป็นรูปวิดีโอข้อความเสียงไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากจะลบก็นะครับลบได้เลยนะครับเราแตะลบไปเลย นะฮะลบ เช่นกันครับวิดีโอผมอยากจะลบนะครับในส่วนของห้องแชทเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์ผมก็ลบเลย นะฮะลบ โอเคนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับนะฮะต้องตัดสินใจให้ดีเพราะว่าเราลบไปแล้วนะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ โอเค อันดับต่อไปมาดูนี่ฮะ ข้อมูล cache ของอัลบั้มนะครับโปรดลบข้อมูล cache ของอัลบั้มนั้น หากคุณไม่สามารถโหลดเนื้อหาหรืออัลบั้มได้พูดง่ายๆ ก็คือในส่วนของข้อมูล cache ของอัลบั้มนะครับ คือพูดง่ายๆ คือเราไม่สามารถที่จะเปิดได้อยู่แล้วนะครับ เอาเก็บเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบทิ้งซะนะครับ ยังไงเราก็ใช้งานไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เก็บไว้ให้มันเปลืองพื้นที่เปล่าๆลบไปเลย โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ refresh นะฮะในส่วนของ Line นะครับ refresh ปุ๊บปัดขึ้นเลยปุ๊บ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับนะฮะและนี่ก็คือวิธีการแก้นะครับ Line นั้นมีปัญหาค้างช้าหน่วงแลคนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ